ค่ะ วันนี้พบกับศูนย์เมตตาเนอร์ซิ่งแคร์นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มาส่งน้องเหมียวที่ประชานิเวศนะคะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวนะคะ มารับเคสประชานิเวศนะคะ เงินเดือน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ น้องเหมียวออกจากเคสเดิมนะคะ มารองานได้กี่วันแล้วคะ
มารองานได้สามวันค่ะ
ได้สามวันแล้ว อยู่กับพี่เม้งมากี่เคสแล้วคะ
มาสามเคสแล้วค่ะ
สามเคสแล้ว รับเงินตรงไหมคะ
ตรงค่ะ
เงินตรงนะคะ แล้วระหว่างที่มารองานที่ศูนย์ ทางศูนย์ดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีค่ะ มีที่พักฟรี
ค่ะ
อาหารฟรีค่ะ
ค่ะ มีที่พักและอาหารให้ฟรีนะคะ ก็ศูนย์เมตตานะคะ เปิดรับสมัครพนักงานเฝ้าไข้ พนักงานดูแลผู้สูงอายุดูแลผู้ป่วยจำนวนมากนะคะ มีอาหารให้นะคะ มีอาหารและที่พักให้ในระหว่างรองาน แล้วก็มีมาส่งถึงหน้างานแบบนี้ทุกเคสทุกเคสนะคะ ไม่ได้ให้น้องหิ้วสัมภาระมาเองนะคะ เนี่ยค่ะ สัมภาระไม่ต้องหิ้วมาเอง ไม่ต้องกระเตงกระเตงนั่งแท็กซี่นะคะ ศูนย์เมตตายินดีจะส่งทุกเคส แล้วก็นะคะ ศูนย์เมตตาก็หักครั้งเดียวจบรับเงินตรงจากนายจ้างนะคะ ประวัติดีไม่มีการโกงนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ